สวัสดีค่ะ พบ กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะวิมณฑาก็ มีชุดเดรสนะคะสวยๆนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆกันนะคะในช่องของวิมณฑานะคะ ชุดนี้นะคะทำจากผ้าฝ้ายนะคะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยเลยนะคะ ผ้าฝ้ายก็ทำจากเส้นใยธรรมชาตินะคะ ก็จะใส่แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะคะ รูปแบบของชุดก็จะเป็นแยกเกล็ดข้างหน้านะคะ ข้างหลังเป็นซิปนะคะตัวนี้ แล้วก็แขนศอกเลยศอกมานิดหนึ่ง ส่วนแขนก็จะมีแยกนิดๆนะคะ ตรงปลายแขนให้เวลาเราจะยกมือยกแขนอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่ติดข้อศอกนะคะ ความยาวก็อยู่ที่ 38 นิ้วนะคะ ชายระบายนะคะสำหรับชุดนี้ ส่วนคอเป็นลักษณะเหมือนลักษณะของคอถังนะคะ แล้วก็แยกตรงข้างหน้าเป็นเหลี่ยมๆนิดหนึ่งนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ชุดนะคะ มีกันทั้งหมด 3 สีนะคะ คือสีกรมมะท่านะคะ แล้วก็ขาว แล้วก็จะมีสี ส้มขาวนะคะ สีส้มขาวก็แบบน่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะ มีกันทั้งหมด 3 สีนะคะ ลักษณะของ เหมือนกันทั้ง 3 สีนะคะ ขนาดเดียวกันนะคะ ส่วนไซส์นะคะ ขนาดของไซส์นะคะของชุดนะคะ รอบนี้จะมีตั้งแต่ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL XXL และก็ 3XL นะคะ ขนาดของไซส์ M ก็จะรอบอกอยู่ที่ 36 นิ้วนะคะ สะโพกอยู่ที่ 38 นิ้ว ความยาว 38 เท่าๆกันนะคะ ส่วนขนาดของไซส์ L นะคะ อกที่ 38 นิ้วนะคะ สะโพก 40 ยาว 38 ขนาดของไซส์ XL รอบอกอยู่ที่ 40 นิ้ว แล้วก็สะโพกที่ 42 นิ้วยาว 38 นะคะ ส่วนขนาดของไซส์ XXL นะคะ ก็รอบอกอยู่ที่ 42 นิ้ว สะโพก 44 ส่วนขนาดใหญ่สุดนะคะ ของเรามีขนาดใหญ่สุดด้วยนะคะ คือ 3XL 3XL นี้รอบอก 44 นะคะ เอาใจสาวอวบกันเลยทีเดียวนะคะ สะโพกก็ 46 นะคะ อันนี้ก็ ไซส์ 3XL นี่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ทำนะคะ รอบนี้ก็มี 3XL เข้ามาด้วยนะคะ ก็เอาใจนะคะเพื่อนๆที่อวบๆหน่อยก็โอเคเลยนะคะ ใส่สวยนะคะ รูปแบบทั้ง 3 สีจะเหมือนกันหมดนะคะ เดี๋ยวมีแบบต่อไปนะคะ แบบต่อไปจะเป็น สีฟ้านะคะ ตัวนี้น่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะ สีฟ้านะคะเป็นลักษณะของคอปีนค่ะ ตัวนี้คอปีนนะคะ เป็นคอที่ปีนไม่แนบคอมากๆนะคะ แล้วก็ต่อด้านหน้านะคะ ก็แหวกด้านหน้านิดหนึ่งก็เป็นเหลี่ยมๆแหลมๆหน่อยนึงค่ะ ส่วนแขนนะคะก็จะเป็นแขนกระบอกลงมานะคะ ครึ่งหนึ่งก่อนเหนือศอก แล้วก็จะเป็นลักษณะของบอลลูนนะคะ เป็นแขนลักษณะของบอลลูน ด้านหน้าก็จะเล่นลวดลายนะคะ เล่นลวดลายผ้าโดยการเอาเชิงผ้าขึ้นมาทำ ส่วนด้านหลังก็ตัวนี้จะติดซิปนะคะ ติดซิป ผ่าหลังนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นทรงตรงๆนะคะ ไม่นั้นจะเดินไม่ได้นะคะ ส่วนไซส์ขนาดไซส์ก็เหมือนกันนะ มีไซส์ M L XL 2X 3X เหมือนกันเลยค่ะ ส่วนทรงนี้นะคะ มีสีเดียวเฉพาะสีนี้นะคะ ไม่มีสีอื่นนะคะ แบบต่อไปก็จะเป็นสีส้มนะคะ สีส้มตัวนี้จะเป็นลักษณะถ้าเรามองเผินๆเหมือนกับว่าเราใส่เสื้อชุดเดรสแขนกุดและมีเสื้อคลุมอีกหนึ่งตัวใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วตัวนี้คือติดกันนะคะ ด้านหลังจะเป็นซิป ผ่าหลังนะคะ เป็นลักษณะของแบบทำติดกันเลยนะคะ เป็นชิ้นเดียวกันนะคะ แต่เวลาใส่เราจะมองเหมือนกับว่าใส่2ชิ้นนะคะ น่ารักน่ารักค่ะ สีส้มตัวนี้มีการเล่นเชิงผ้าลวดลายผ้านะคะ เป็นแขนยกเหมือนแขนแบบ ตุ๊กตาเหมือนแขนสโนไวท์อะค่ะ เป็นแขนยกขึ้นไปข้างบนนะคะ ลงมาถึงศอกนะคะ ตัวนี้ก็ความยาวก็ประมาณเดียวกันหมดนะคะ ส่วนไซส์ขนาดไซส์ก็เท่ากันคือ M L XL แล้วก็ 2X 3X เหมือนกันนะคะทุกคน ถ้าสนใจก็ทักทายมานะคะ แบบสวยงามแบบนี้นะคะ อัดผ้ากาวทุกชิ้นนะคะ สามารถใส่ออกงานได้นะคะ งานบวชงานแต่งนะคะ งานประเพณีไทยๆ หรือว่าใส่ไปทำงานได้นะคะ ส่วนแบบต่อไปนะ สีฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นแขนสโนไวท์เลยค่ะ ยกขึ้นมาแล้วก็จะมีขอบนะคะ คอก็เป็นลักษณะของคอจีนนะคะ แต่ไม่แนบนะไม่แนบไม่สูง ไม่แนบไม่สูงมากนะคะ แล้วก็ผ่าข้างหน้านิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการเล่นลวดลายของผ้าด้านหน้านะคะ ส่วนข้างหลังก็คือจะติดซิปด้านหน้าเราทุกตัวนะคะ ทุกชุดนะคะ ก็จะเป็นการแยกชิ้นแยกเกรดนะคะ ให้นะคะ ตัวนี้จะผ่าหลังเหมือนกันนะคะ ขนาดไซส์ก็จะเหมือนกันหมดค่ะ คือไซส์M L XL 2X แล้วก็ 3X นะคะ ขนาดไซส์ M L XL 2X 3X นี่คือ 36 38 40 42 แล้วก็ 44 นะคะ ความยาวก็ไล่เรียงกันค่ะ คือ 38 นิ้วเหมือนกันนะคะ ตัวนี้น่ารักนะพี่มณฑาว่านะ แบบมันกรุบกริบดีนะคะ น่าใส่ทำงานใส่ออกงานเป็นแบบ สุภาพสตรีที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีแบบต่อไปนะคะ สีชมพูค่ะ ตัวนี้นะคะ น่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นแขนแบบเหมือนแขนตุ๊กตาเนาะแต่ว่าเป็นแขนมาถึงศอกยาวๆนะคะ แล้วก็ รูดปลายแขนนิดหนึ่งนะคะ แบบเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้เล่นลายแบบฝางๆอย่างนี้นะคะ แยกชิ้นแยกเกล็ดนะคะ คอแหลมลงมาหน่อยหนึ่งค่ะ ยกคอนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีกระดุม ด้านหลังก็จะเป็นติดซิปเหมือนกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะก็มีไซส์ครบนะคะเหมือนกันนะคะ คือไซส์ตั้งแต่ 36 38 40 42 แล้วก็ 44 นะคะ เป็นลักษณะของเข้ารูปแยกเกล็ดข้างหน้าเหมือนกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะมีกันอยู่ 2 สีนะคะเพื่อนๆ มีสีอีกสีหนึ่งก็จะเป็น สีฟ้านะคะ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีฟ้าสำหรับตัวนี้นะคะจะมีการเล่นลวดลาย นิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะตรงแขนนะคะ แล้วก็มีกระดุมด้านหน้านะคะ เล่นลวดลายตรงนี้นะคะ น่ารักน่ารักนะคะ เป็นลักษณะของคอจีนนะคะ แล้วก็ผ่าแหลมลงมาข้างหน้านะคะ ตัวนี้คอก็จะค่อนข้างแนบกว่าตัวอื่นๆนะคะ ข้างหลังก็ผ่าเหมือนกันนะคะ น่ารักน่ารักมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ ถ้าสนใจสินค้าก็ทักทายพี่มณฑามานะคะ ตัวนี้พี่มณฑาขออนุญาตเป็น Pre-order นะคะ เพราะว่าสินค้าตัวนี้เราต้องสั่งโรงงาน พี่มณฑาไม่ได้ผลิตเองนะคะ ทุกตัวนะคะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ ขนาดไซส์ก็ตามที่พี่มณฑาอธิบายไปนะคะ เพื่อนๆเข้ามารับชมจนจบนะคะ ก็จะรู้ว่าขนาดไซส์เท่าไหร่นะคะ M ขนาดไซส์เท่าไหร่ M ก็คือ 36 นะคะL ก็คือ 38 XL ก็คือ 40 2X 42 3X 44 นะคะ ถ้าสนใจนะคะก็ทักทายพี่มณฑามานะคะ ทุกชุดทุกแบบนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่า มีรายละเอียดว่าชั้นอกเท่านี้ เอวเท่านี้ อธิบายไซส์มาก็ได้ค่ะ แล้วพี่มณฑา มาเช็คกับสินค้าแล้วมันใหญ่ไปเล็กไปเรายินดีเก็บนะคะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้นะคะ ถ้าเอวใหญ่ไปเข้าเอวให้นะคะ นิดหน่อยได้นะคะ แก้ไขได้ไม่เยอะนะคะ ก็ทักทายพี่มณฑามานะคะ แอดไลน์มาคุยกันหลังบ้านก่อนนะคะว่า ขนาดสะโพกเท่านี้ ขนาดอกเท่านี้ ขนาดอกจริงนะคะ อกจริงสะโพกจริงเท่านี้ใส่ไซส์อะไรก็มาปรึกษาสอบถามกันได้นะคะ ถ้าสมมุติว่ามันเอวมันหลวมไปอะไรไปเล็กๆน้อยๆนะคะ ตามไซส์ที่เรามีนะคะ ก็ยินดีที่จะแก้ไขให้ลูกค้านะคะ ก็พี่มณฑาขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ สั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย